สวัสดี สมาชิกทุกท่านนะครับ ช่องฮานอยรวยด้วยกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ วันที่สามสิบ พฤศจิกายนนะครับสำหรับพรุ่งนี้ก็จะเป็นหวยท่านพี่ใหญ่นะครับหวยรัฐบาลนะครับ รัฐบาลก็ที่เน้นๆไปก็จะมีบน รูดหนึ่ง เจ็ด ห้านะครับรูดหนึ่งรูดเจ็ดรูดห้านะครับ อันนี้ ก็การันตีว่าเข้าแน่นอนนะครับตั้งแต่เมษายนยังไม่หลุดส่วนล่างก็ ต้องมีเลขคี่มาหนึ่งตัวนะครับอ่า ก็หนึ่งสามห้าเจ็ดเก้าต้องมีติดมาหนึ่งตัว <coughs> ล่างก็เป็น ถ้าจะรูดตัวเดียวก็เป็นเก้ากับเจ็ดนะครับ อันนี้จะแน่นอนกว่านะครับแต่ตอนนี้ก็คงอ่านไปหมดแล้วนะครับโอเค มาดูต่อนะครับฮานอยนะครับว่าที่ให้ไปนะครับเป็นไงบ้างนะครับที่สามสิบ ที่เน้นก็คงเป็นรูดก่อนเลยนะครับรูดเบิ้ลนะครับ เพราะว่าเป็นวันอังคารก็เป็น วันที่เลขเบิ้ลนะครับ จะหมดไปนะครับ เราจะให้เล่นเบิ้ลตั้งแต่วันเสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารนะครับ แล้วก็ตามคาดนะครับวันอังคารก็จะมาอั้นนะครับแล้วก็มาถึงสองตัวเลยนะครับ มาฝั่งล่างก็ให้ไปแล้วนะครับล่างรูดล่างก็มาเป็นเลขคี่นะครับเปิ้ลก็มาเป็นเลขคี่ไปด้วยเลยนะครับสามสามเก้าเก้าเข้าไปสองตัวแล้วนะครับ สามห้าแน่นอนครับให้ ให้อยู่แล้วนะครับสามห้าสามแปดก็เข้าสองตัวเลยนะครับ ใครจับชุดนี้ก็ได้สองตัวนะครับ แล้วก็สามสี่สี่สามก็เข้านะครับ เป็นเลขเก่านะอันนี้เราบอกอยู่แล้วนะครับบอกว่า ฮานอยคือเลขเก่านะครับเอาเลขเก่ามาแทงเลยนะครับง่ายๆนะครับช่วงนี้สูตรเลขเก่ามาดีมากนะครับ ก็รีบตามนะครับก็คงประมาณสักเจ็ด วันก็คงจะเริ่ม drop ลงนะครับทุกสูตรแหละครับนะครับ ใครจะตามก็รีบตามครับ จะตามตัวเก่าไปเลยครับเมื่อวานออกอะไรก็เล่นตามนั้นไปเลยนะครับ ก็ แล้วเราก็ผมก็ขยายให้นะครับเมื่อวานสามห้าก็ขยายออกเป็นสามแปดก็ตรงเป๊ะเลยนะครับ เหมือนออกให้เองเลยนะครับสามห้าสามแปดนะครับ มาตามที่ให้นะครับเจาะตรงๆเลยนะครับ สองเก้าสองก็ อ่านะครับเดี๋ยวมีตัวตามให้เจ็ดเก้านะครับโอเคนะ เข้าเกือบหมดยกเว้นเก้าสองนะครับ ยกเว้นตัวเดียวคือเอาเก้าสองกับเจ็ดเก้านะครับแต่ถ้าเกิดนับเป็นรูดล่างก็เข้าครบเนี่ยครับอ่ายกเว้นเก้าสองตัวเดียวนะครับใช่ใช่ล่างสามห้าเจ็ดเก้าเข้าครบนะครับ ไม่ว่าจะรูดหลักสิบหลักหน่วยก็ถูกหมดนะครับ พรุ่งนี้ตามต่อนะครับล่างใครสายรูดครับ สามห้าเจ็ดเก้านะครับ ตามไปครับจนกว่ามันจะเปลี่ยนเป็นเลขคู่นะครับ ตอนนี้ก็คีย์มาดีก็ตามไปก่อนนะครับทุกสูตรแล้วนะครับ ให้ตามไปก็ตามไปก่อนนะครับจนกว่ามันจะเปลี่ยนแปลงนะครับโอเคนะ ก็ไปดู เจาะสำหรับวันที่หนึ่งธันวานะครับ โอเคนะครับตัวแรกเลยครับเก้าสอง โทษเลยนะครับ เก้าสองสองเก้า ชุดนี้มาบ่อยอาจจะมารัฐบาลก็ได้นะครับ อ่าเป็นเลขที่ลงท้ายของ ไวรัสตัวใหม่สายพันธุ์ใหม่นะครับ ห้าสองเก้านะครับอ่านะครับช่วงนี้เลขสองเก้านี่บ่อยมากนะครับ ครับสายพันธุ์ใหม่ที่กำลังเริ่มจะมาระบาดนะครับ เก้าสองสองเก้านะครับถ้าใครสนใจก็ลงล่างเลยนะครับพระบนอ๋อ บนมีรัฐบาลนะรูดสี่ห้าหกเจ็ดนะครับอีก อีกแนวทางหนึ่งนะครับ ครับใครสนใจรูดก็สี่ห้าหกเจ็ดนะครับบน ฉะนั้นเก้าสองไม่มีสี่ไม่มีห้าไม่หกไม่เจ็ดก็จะลงล่างนะครับ เก้าสองสองเก้านะครับน่าจะเป็นเลขอ่านไปด้วยนะครับเพราะว่านั่นแหละครับเป็นรหัสของ อ่าไวรัสสายพันธุ์ใหม่นะครับ ไบโอคอนใช่ไหม ไม่แน่จำจำไม่ผิดนะโอเคประมาณนั้นแหละ โอเคผ่านไปนะครับเลขนี้ ถัดมานะครับก็จะเป็น สามสี่ชุดสามสี่มาดีนะครับ สามสี่ก็จะเป็นห้าสี่แล้วก็จะเป็นแปดสี่นะครับชุดนี้ตามต่อนะครับ เพราะว่าวันนี้วันที่สามสิบ สามสี่ สี่สามมาสองตัวเลยนะครับ ชุดนี้ก็น่าจะอยู่ต่อไปนะครับโอเคนะแคปเลยนะครับ สามสี่ห้าสี่แปดสี่อย่าลืมกลับนะครับ ช่วงนี้ใครกลับก็ได้สองเด้งนะครับเพราะชอบมาเป็นตัวกลับ นะครับ ถัดมาก็จะเป็นสามแปดอ่าสามแปดกลับไปเลยครับแปดสาม แล้วก็ห้าสาม กลับไปให้เรียบร้อยนะครับ ชุดนี้ ตามต่อนะครับชุดนี้อาจจะมาซ้ำนะครับ เพราะช่วงนี้เลขเก่ามานะครับง่ายๆเลยนะครับ เบิ้ลนะครับอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปเบิ้ลสามสามเก้าเก้า เจ็ดเก้าอ่ะเจ็ดเก้านะครับ เก้าก็กลับเป็นเก้าเจ็ด เก้าสี่เก้าหนึ่ง เก้าเจ็ดเก้าสี่เก้าหนึ่งชุดนี้นะครับสามตัวนะตามไป ก็คงเน้นเก้าเจ็ดนั่นแหละครับนะครับ ช่วงนี้ ตามเลขเก่าเลยครับ นะครับ สูตรเลขเก่ามาดีมาก ถัดไปนะครับ ก็จะเป็น ศูนย์นะครับอ่า ลองดูนะครับ รูดศูนย์นะครับน่าจะมาได้แล้วครับโอเคนะ รูดไปเลยนะครับจบ ส่วนอ่าล่างนะครับล่างก็ยังคงเหมือนเดิมนะเหมือนเดิมนะครับล่างก็รูดรูดเลขคี่นะครับเลขคี่นะ เลขคี่ก็หนึ่งสามห้าเจ็ดเก้านะแต่ผมตัดหนึ่งไปให้นะครับแต่พรุ่งนี้ไม่ตัดนะครับเพราะหนึ่งไม่มาเลย ก็ใส่หนึ่งเพิ่มเข้าไปนะครับ อ่านะครับหนึ่งสามห้าเจ็ดเก้าด้านล่างนะครับ อาจจะมีหนึ่งปนมานะครับ สำหรับสำหรับอ่าเบิ้ล เบิ้ลอ่าถ้าใครยังชอบอยู่นะครับอันนี้ไม่การันตีแล้วก็ให้ตามเป็นตัวนี้แทนนะครับ หกหกสี่สี่แล้วก็สองสองนะครับ หกสี่สองนะครับ แล้วก็ ล่างนะครับอาจจะมาเป็นหนึ่ง หนึ่งอันนี้เน้นล่างไปเลยนะครับเป็นหนึ่งเจ็ดเจ็ด ก็เหลือสองตัวแล้วถูกไหมครับที่เป็นเลขคี่หนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ด หรือการจะตามแค่หนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดนะครับ นะครับใครยังชอบอ่าเบิ้ลก็ตามสองตัวนี้นะครับ เน้นล่างนะครับแต่การบนนะครับเพื่อความปลอดภัยของชีวิตนะครับ เอามีห้าตัวนี้แต่ว่าห้าออกไปแล้วไงก็เน้นหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดนะครับลองห้าด้วยกันนะลองห้า หนึ่งเจ็ดห้านะครับเน้นเจ็ดเจ็ดนะเน้นเจ็ดเจ็ด นี้ตามเจ็ดเจ็ดตัวเดียวก็ได้นะครับโอเค ถัดมาก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะสี่สามให้ไปยังครับเผื่อลืมได้ออกไปได้นะสี่สาม สี่ห้า สี่แปด โอเคนะ ชุดเดียวกับสามสี่นะชุดเดียวกัน ครบเรียบร้อยครับ อ๋ออ่าสามแปดยังมีตัวหนึ่งชุดสามแปด ห้าแปดลืมไป โอเคเรียบร้อยนะครับ เรียบร้อย ก็ ขอบคุณนะครับสมาชิกทุกท่านนะครับที่รับฟังนะครับแล้วก็ ฝาก สมัครสมาชิกรายปีด้วยนะครับโอเคนะครับรับจำกัดนะครับตอนนี้ก็เริ่มมีคนสมัครมาแล้วนะครับ ก็จะมีสามหุ้นนะครับ ฮานอย นะครับก็จะมีเป็นสรุปให้นะครับ แล้วก็ นิเคอิแล้วก็จีนะครับเข้าจริงนะครับ โอเคนะครับสวัสดีครับ